คุณเคยสงสัยกันบ้างไหม ว่าทำไมคนที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง กลับไม่ได้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิต มันมีความฉลาดอีกแบบหนึ่ง ที่โรงเรียนไม่เคยได้สอน แต่คนอายุ หกสิบ เพิ่งจะมาเข้าใจ และวันนี้จะมาสรุปให้ฟังกัน เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเลย และก็ไม่ใช่เรื่องของเส้นสายอะไรทั้งนั้น แต่มันคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เกี่ยวกับคำว่าความฉลาดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราอาจจะถูกสอนให้เชื่อว่า ความฉลาดมีแค่รูปแบบเดียวเท่านั้น แต่ในเป็นความจริงแล้ว มันมีอยู่ถึงสองชนิด ซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ชนิดแรกนั้น เราอาจเรียกมันง่าย ๆว่า ความฉลาดแบบข้อสอบ มันคือความสามารถในการคิดเร็วจำเก่ง และแก้ปัญหาที่มีคำตอบตายตัวได้อย่างยอดเยี่ยม คนที่มีความฉลาดแบบนี้นั้น ก็มักจะเป็นดาวเด่นในห้องเรียน พวกเขาคือคนที่ทำคะแนนได้สูงสุด เป็นความหวังของพ่อแม่และครูอาจารย์เลยก็ว่าได้ สมองของพวกเขานั้น เปรียบไปก็เสมือนกับคอมพิวเตอร์สเปคสูง ที่ประมวลผลข้อมูลได้มหาศาล และหาคำตอบที่ถูกต้องได้ในเวลาอันสั้น แต่ทว่าความฉลาดอีกชนิดหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่วัดผลด้วยเกรดไม่ได้เลย เราอาจเรียกมันว่า ความฉลาดแบบข้างถนน หรือที่คนโบราณท่านเรียกว่า ปัญญานั่นเอง มันไม่ใช่ความสามารถในการหาคำตอบที่ถูกต้อง แต่เป็นความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ ที่ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเลยต่างหาก มันคือความสามารถในการอ่านคน ในการเจรจาต่อรอง ในการจัดการกับความล้มเหลว และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การตัดสินใจลงมือทำทั้งๆที่ข้อมูลไม่เคยมีวันครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ลองมาฟังเรื่องราวของคนสองคนกัน ที่เรียนจบมาพร้อมกัน คนหนึ่งชื่อ A และอีกคนชื่อ B A นั้นคือตัวแทนของความฉลาดแบบข้อสอบ เขาคือตำนานของรุ่นเลยทีเดียว จบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เขาสามารถอธิบายทฤษฎีการตลาดที่ซับซ้อน ได้เป็นฉากๆ เหมือนกับเปิดหนังสืออ่านให้ฟัง ใครๆ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า A จะต้องมีอนาคตที่สดใส และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ชีวิตของเขาดูเหมือนถนนสี่เลนที่ราบเรียบ ในขณะที่ B เป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ผลการเรียนอยู่ในระดับกลางๆ เขาไม่ได้จำเนื้อหาได้แม่นยำเหมือน A และบางครั้งก็ตอบคำถามอาจารย์ผิดๆถูกๆไปบ้าง เพื่อนๆ และคนรอบข้าง ต่างก็มองว่า B ก็คงเป็นเหมือนคนทั่วไป ที่ต้องดิ้นรนหางานทำและใช้ชีวิตตามกรอบกันต่อไป แต่แล้วเมื่อทั้งสองคนได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความจริง โลกที่ไม่มีช้อยส์กคคงให้เลือก โลกที่ปัญหาไม่ได้มาพร้อมกับคู่มือเฉลย สมการของชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปทันที A ได้เข้าทำงานในบริษัทใหญ่โต ด้วยโปรไฟล์ที่ยอดเยี่ยมของเขา เขาได้รับมอบหมายให้วิเคราะห์โปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่เขาถนัดมาก เขาสามารถสร้างพรีเซนเทชันที่สวยงาม เต็มไปด้วยข้อมูลและกราฟที่น่าทึ่ง เขาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนได้เฉียบขาด จนหัวหน้าต้องทึ่งเลยทีเดียว แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจลงมือทำ เอ กลับหยุดชะงักลง เขาเริ่มคิดถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ เป็นพันแปดอย่าง ถ้ามันไม่สมบูรณ์แบบล่ะ ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาล่ะ ถ้ามันล้มเหลวไม่เป็นท่าล่ะ แล้วเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน ทั้งชีวิตของ A เขาไม่เคยชินกับการเดิมพันที่มีส่วนได้ส่วนเสียจริง ๆ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าการมี skin in the game เพราะในห้องสอบนั้น ถ้าตอบผิดอย่างมากก็แค่เสียคะแนนเท่านั้นเอง แต่ในชีวิตจริง ถ้าตัดสินใจพลาด มันหมายถึงเงินทุน เวลา และความเชื่อมั่นที่อาจจะหายไป ความกลัวที่จะล้มเหลว และความกลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบ ได้แช่แข็งความฉลาดทั้งหมดของเขาเอาไว้ทำให้เขาทำได้แค่คิด วิเคราะห์ และวางแผน วนไปเรื่อยๆ แต่ไม่เคยได้เริ่มต้นทำมันจริง ๆ เลยสักครั้ง ในทางกลับกัน B ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรโดดเด่น กลับเริ่มต้นบางอย่างที่แตกต่างออกไป เขาไม่ได้มีเงินทุนมากมายอะไร เขาแค่เอาเงินเก็บเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปสั่งของจากจีนมาลองขายออนไลน์ เขาไม่มีแผนธุรกิจที่สวยหรูเหมือนที่ A เขียน เว็บไซต์ของเขาก็ดูไม่เป็นมืออาชีพ รูปภาพสินค้าก็ถ่ายด้วยมือถือธรรมดา ในช่วงเดือนแรก เขาขายของแทบไม่ได้เลย แถมยังเจอลูกค้าต่อว่าเรื่องส่งของช้า เขาทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียเงินไปกับค่าโฆษณาที่ไม่ได้ผล และเกือบจะล้มเลิกไปหลายต่อหลายครั้ง ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยปัญหาที่ไม่มีในตำราเรียน แต่สิ่งหนึ่งที่บีได้รับมาโดยไม่รู้ตัว ก็คือบทเรียนจากประสบการณ์จริง ทุกครั้งที่เขาเจอปัญหา เขาต้องดิ้นรนหาทางแก้ ทุกครั้งที่เขาขาดทุน เขาได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ทำแล้วไม่ได้ผล เขาเริ่มเข้าใจจิตใจของลูกค้ามากขึ้น ไม่ใช่จากการอ่านหนังสือการตลาด แต่จากการตอบแชทลูกค้าเป็นร้อยๆข้อความนั่นเอง ความล้มเหลวแต่ละครั้ง ก็เหมือนเป็นอาจารย์ที่คอยสอนวิชาชีวิตให้เขา ความผิดพลาดทุกอย่างได้ถูกเปลี่ยนเป็นข้อมูลที่ค่อยๆ ตกตะกอนและสั่งสมอยู่ในตัวของเขา และนี่คือกระบวนการสร้างปัญญาที่แท้จริง เวลาผ่านไป ห้า ปี เอ ยังคงทำงานอยู่ที่เดิม เขายังคงเป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งที่สุดในบริษัท แต่เขาก็ยังเป็นแค่นักวิเคราะห์ เขาไม่เคยได้รับโอกาสให้เป็นผู้นำโปรเจกต์ เพราะหัวหน้ารู้ดีว่า A เก่งแต่ในทางทฤษฎี แต่ไม่กล้าตัดสินใจ ในขณะเดียวกัน ร้านค้าออนไลน์เล็กๆของ B ที่เคยเกือบจะเจ๊งไปแล้วหลายรอบ กลับค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เขาผ่านร้อนผ่านหนาว จนเข้าใจตลาดอย่างทะลุปรุโปร่ง B ได้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจ และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างน่าทึ่ง เขาไม่ได้ฉลาดกว่า A ในทางทฤษฎีเลยแม้แต่น้อย แต่เขากลับประสบความสำเร็จในชีวิตจริงได้มากกว่า ถึงตรงนี้หลายคนคงพอเห็นภาพแล้วว่า ไอ้เจ้าสิ่งนี้ที่คนอายุ หกสิบ อยากย้อนเวลากลับไปมีนั้น มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าปัญญาปฏิบัติ หรือ practical wisdom นั่นเอง มันคือความฉลาดที่ไม่ได้เกิดจากการจำแต่เกิดจากกระทำ มันคือความรู้ที่ไม่ได้อยู่ในหัว แต่อยู่ในกล้ามเนื้อ อยู่ในสัญชาตญาณที่ถูกฝึกฝนมาจากการลงสนามจริง หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเราจะสร้างปัญญาปฏิบัตินี้ขึ้นมาได้อย่างไร ในเมื่อมันไม่มีสอนในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย จากเรื่องราวของ A และ B รวมถึงบทเรียนจากคนที่ผ่านโลกมามากมาย เราสามารถสรุปเคล็ดลับการสร้างปัญญาออกมาเป็น สาม ข้อสั้นๆ ที่ทรงพลังได้ อย่างแรกสุดเลยก็คือ จงลงสนาม ไม่มีทางเลยที่คุณจะว่ายน้ำเป็นจากการอ่านหนังสือสอนว่ายน้ำเพียงอย่างเดียว คุณต้องกระโดดลงไปในสระด้วยตัวเองเท่านั้น อยากเก่งเรื่องอะไร อยากเข้าใจอะไร จงเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆสิ่งนั้น ลดเวลาในการนั่งวิเคราะห์ลงครึ่งหนึ่ง แล้วเอาเวลานั้นไปลองทำอะไรเล็กๆ สักอย่าง การกระทำเล็กๆหนึ่งครั้ง ให้บทเรียนได้มากกว่าการวางแผนที่สมบูรณ์แบบถึง สิบ ครั้งเลยทีเดียว ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่สองก็คือ จงยอมเจ็บ หัวใจของการเรียนรู้ในชีวิตจริง ก็คือความผิดพลาด จงเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อความล้มเหลวเสียใหม่ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือค่าหน่วยกิตของวิชาที่ชื่อว่าปัญญาปฏิบัติ ยิ่งคุณจ่ายค่าหน่วยกิตนี้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเรียนจบและเติบโตได้เร็วเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ล้มเหลวบ่อยที่สุด และลุกขึ้นมาได้เร็วที่สุดต่างหาก และสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คือการตกตะกอน ประสบการณ์เพียงอย่างเดียวไม่ได้สร้างปัญญาเสมอไป คนเราสามารถทำผิดเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ ถ้าหากขาดซึ่งการทบทวน หลังจากการลงมือทำทุกครั้ง ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว จงหาเวลาเงียบๆเพื่อถามตัวเองหนึ่งคำถามเสมอว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง กระบวนการทบทวนนี่เองที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ดิบๆ ให้กลายเป็นปัญญาที่ตกผลึก และฝังลึกเข้าไปในตัวตนของคุณ และนี่คือทั้งหมดของบทเรียนที่คนอายุ หกสิบ อยากส่งต่อให้กับคนวัยหนุ่มสาว ความฉลาดแบบข้อสอบเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม มันคือใบเบิกทางที่ทรงพลัง แต่มันเป็นเพียงครึ่งเดียวของสมการเท่านั้นเอง หากขาดซึ่งปัญญาปฏิบัติแล้ว ความฉลาดนั้นก็อาจเป็นได้แค่เครื่องยนต์แรงม้าสูง ที่ถูกจอดทิ้งไว้ในโรงรถ ไม่เคยได้ออกไปวิ่งบนถนนจริง ๆ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ความฉลาดนั้นมีอยู่สองชนิด คือฉลาดในตำรากับฉลาดในชีวิตจริง ซึ่งเราจำเป็นต้องมีมันทั้งสองอย่าง ปัญญาในชีวิตจริง เกิดจากการลงมือทำ การเอาตัวเข้าเสี่ยง และการมีส่วนได้ส่วนเสียจริงเท่านั้น หัวใจของการสร้างปัญญาที่แท้จริง คือการกล้าที่จะล้มเหลว และที่สำคัญกว่านั้น คือการเรียนรู้จากมันเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์แบบนายบีบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บทเรียนราคาแพง ที่คุณได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง ให้เพื่อนๆ ได้อ่านเป็นวิทยาทานกันหน่อย ขอให้คุณมีกล้าที่จะก้าวออกจากตำรา และมีความสุขกับการสะสมปัญญาในชีวิตจริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ